สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก นั่นก็คือ 2026 BMW M9 รถสปอร์ตเรือธงจากตระกูล M ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แม้จะยังเป็นรุ่นที่คาดการณ์และมีข่าวหลุดออกมา แต่แนวคิดและทิศทางของรถคันนี้ก็น่าสนใจมาก และเหมาะกับแฟน BMW ตัวจริงอย่างแน่นอน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW M9 ในปี 2026 คาดว่าจะมาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น เส้นสายของตัวถังเน้นความโค้งมนผสมกับความเฉียบคมตามสไตล์รถสปอร์ตระดับไฮเอนด์กระจังหน้าทรงไตคู่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ แต่ถูกออกแบบให้กว้างและเตี้ยลงเพื่อเพิ่มความดุดัน ไฟหน้าเลดหรืออาจเป็นเลเซอร์ดีไซน์บางเฉียบ กันชนหน้าขนาดใหญ่ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถดูปราดเปรียวเสริมด้วยล้ออลลอยขนาดใหญ่และคาลิเปอร์เบรก M Performance ส่วนด้านท้ายคาดว่าจะมาพร้อมท่อไอเสียคู่หรือ 4 ท่อ พร้อม diffuser ที่เน้นอารมณ์รถแข่งอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสาร BMW M9 ถูกคาดหวังว่าจะหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งแบบ bucket seat หุ้มหนังแท้ผสมอัลคันทารา พร้อมโลโก้ M ให้ความกระชับและรองรับการขับขี่ด้วยความเร็วสูง แดชบอร์ดออกแบบให้เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง หน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ รวมถึงระบบ iDrive เวอร์ชันใหม่ที่ใช้งานง่ายและทันสมัย วัสดุภายในเลือกใช้คาร์บอนไฟเบอร์ อลูมิเนียม และหนังคุณภาพสูงเพื่อสะท้อนความเป็นรถเรือธงของแบรนด์ ระบบเสียงระดับพรีเมียมและฟังก์ชันช่วยขับขี่ครบครันน่าจะเป็นมาตรฐานของรุ่นนี้ ในด้านสมรรถนะ BMW M9 ปี 2026 มีการคาดการณ์ว่าจะใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo หรืออาจเป็นระบบไฮบริดสมรรถนะสูง เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียในอนาคต กำลังอาจสูงกว่า 600 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ MX Drive อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจต่ำกว่า 3 วินาทีช่วงล่าง และระบบเบรกถูกปรับจูนมาเพื่อการขับขี่ที่แม่นยำ ทั้งในสนามแข่งและบนถนนจริงให้ความมั่นใจและความเร้าใจในทุกครั้งที่กดคันเร่ง ในเรื่องของราคาหาก BMW M9 เปิดตัวจริงในปี 2026 คาดว่าราคาจะอยู่ในระดับซูเปอร์คาร์ของแบรนด์ อาจเริ่มต้นในต่างประเทศที่หลายแสนดอลลาร์ และหากนำเข้าไทยราคาน่าจะสูงกว่า 15 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับสเปคและออปชั่นต่างๆ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตหรูระดับท็อปและไม่เหมือนใคร ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ 2026 BMW M9 ที่ช่อง Auto Car Review นำมาฝากกันหากมีข้อมูลใหม่หรือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนอย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์รีวิววันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก นั่นก็คือ 2026 BMW M9 รถสปอร์ตเรือธงจากตระกูล M ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แม้จะยังเป็นรุ่นที่คาดการณ์และมีข่าวหลุดออกมา แต่แนวคิดและทิศทางของรถคันนี้ก็น่าสนใจมาก และเหมาะกับแฟน BMW ตัวจริงอย่างแน่นอน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW